โอเคนะครับผมก็จะมา ทำตามสัญญาที่ได้โพสต์ไว้นะทำ ไอ เนี่ยของผมเดี๋ยวผมจะลืมนะทำถังน้ำ ขอเสียงแหบนิดนึง แล้วก็ต้องเผา เผาว่าเนี่ย ด้านล่างก็เป็นถ่าน สองอันเอ้ยสามอันดิ ไอ้บ้าใครเขาจะใส่นี่กันล่ะ โอเค เออ โอเคนะครับ โอเค อร่อย เอาแสงหน่อย โอเค เหล็กได้สามอันก็พอ ครับ โอ้ยวางผิดช่างหัวมัน ปิดประตู แล้วก็จะไปหาตรงน้ำก่อน เรียบร้อยได้น้ำมาแล้วถ้าเราไปทำน้ำ infinity ตรงนู้น จะได้แบบแบบสะดวก เย้ยบ้าใครใส่ตรงนี้เลยอะ เย้ย มีดาบแล้วเหรอ เกิดได้ไงครับ งงเลย ทุบท็อตที่มันเกิดปุ๊บเลย สงสัยผมต้องไป ให้เยอะกว่านี้ซะแล้วแหละท็อต พัง โอเคเราก็จะต้องไปเอาท็อต ที่บ้านซะแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นซอมบี้นี่เกิด เพราะว่า ต้องทำท็อตเพิ่ม ไม่ไหว ซอมบี้เกิดนี่ ให้เตะไม่ได้นะ อ่ะ ใส่เครื่องเล็ก โอเค ปึ๊บ ท็อตเอามาเลย โอเค
เพราะโดนยึด แต่มันมีสาเหตุไงอ่านะคะเพราะว่า
ให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ดื่มในขณะที่ขับรถก็เลยโดนโดนเจ้าหน้าที่นั้นยึดรถนะคะ
ทางไหนเนี่ย จำไม่ได้อ๋อทางนี้
ล่าสุดเนี่ยดำเนินมาตรการนี้มา สาม วันแล้วก็ยึดกันไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบหก คัน ด้วยกันค่ะ โดยพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกนะคะได้เปิดเผยถึงเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
เรายัง เราต้องทำแบบนี้ก่อน
บอกว่าตอนนี้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหล ยังไม่ให้น้ำไหลนะ
ฝ่ายปกครองและตำรวจได้ร่วมกันตั้งจุดบริการประชาชนทั่วประเทศหกร้อยหกสิบเจ็ด
น้ำยังไม่สมควรไหลตอนนี้
จุด ในพื้นที่ภาคกลางก็ ห้าสิบสี่ จุดค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จุด ภาคเหนือ สามร้อยหกสิบเอ็ด จุด และก็ภาคใต้
เราก็ต้องเข้า ออกไปเอาน้ำอีกนะ
ห้าสิบแปดจุดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วง ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีการตรวจพบผู้กระทำผิดแล้วในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่
สามารถปั๊ม ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้อง ให้ซอมบี้นี่
ในส่วนของจักรยานยนต์ค่ะ
โอเค
ตรวจพบการกระทำความผิด สามร้อยหกสิบสาม ครั้ง ยึดรถจักรยานยนต์ไว้ เก้าสิบสอง คัน และส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดี
แล้วก็ต้องลงทำใหม่อีกรอบ
สามร้อยยี่สิบเก้า คน
นี่เหนื่อยมาก
ส่วนรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ
บอกตรง
ตรวจพบการกระทำความผิด สองร้อยหกครั้ง
ถ้าไม่อยากให้มันออกนะให้อุดตรงนี้ด้วย
ยึดใบขับขี่ไว้ แปดสิบสอง คนยึดรถยนต์ยี่สิบสี่คัน
เพื่อทำการให้มันอยู่แต่ทางนู้นทางเดียว
ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดีสองร้อยเจ็ด
แล้วก็จะอุดทางนี้ด้วย
คนค่ะ รวมยึดรถทั้งหมดทั้งจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็รถโดยสารสาธารณะรถยนต์ส่วนบุคคลหนึ่งร้อยสิบหก
แต่ต้องออกไปเอาอีกเนี่ย
คันด้วยกันนี่แค่สาม
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
วันแรกเท่านั้น
กดผิดอีกโอ้ย
อืมวิธีการอันหนึ่งผู้ว่าราชการ
เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักที
ที่ที่จังหวัดที่จังหวัดแพร่หรือว่าพะเยาไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ผู้ว่าท่านเป็นผู้ว่าผู้หญิง ท่านออกมาตรการล็อกประตูบ้านซ่อนกุญแจรถป้องกันไม่ต้องมาวิ่งบนถนนเลย
คือให้ภรรยาซ่อนของสามี
ให้ภรรยาซ่อนของสามีท่านเป็นผู้หญิงเอ่อเป็นเอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
ค่ะ
ท่านเป็นผู้หญิงแล้วท่านบอกว่ามาตรการนี้น่าจะเอามาใช้ได้ก่อนที่จะมาถึงมือตำรวจ
อืม เหรอ
ล็อกประตูบ้านถ้าใครดื่มที่บ้านสังสรรค์ที่บ้านล็อกประตูบ้านไม่ต้องออก
อืม ล็อกเลย อา
แล้วก็ซ่อนกุญแจรถไม่ต้องขับ
อื
ก็ไม่ต้องมาโดนยึดด้วย
ม อื
เออเป็นอีกไอเดียเก๋
ม ก็ไม่เสี่ยงกับอุบัติเหตุด้วย
ใช่นะผู้ว่าผุดไอเดียนี้ขึ้นมาอ่ะหลายจังหวัดเอาไปใช้กันได้นะครับ
นะคะ เมาไม่ขับหลับอยู่บ้าน
หลับอยู่บ้านเลยก็บางทีก็มึนๆแล้วก็ขี้เกียจหากุญแจรถละ
โอเค
ค่ะ
นอนอยู่บ้านซะเลยนะครับ
ค่ะ
แน่นอน
ทางคุณศักดิ์ชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็บอกด้วยนะครับว่าศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนนหรือว่า
จะไปทางลัดนะมีทางลัดแทนจะไปก็ไม่ไป
สพ ทขับเคลื่อนการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ภายใต้แนวคิดสุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอเค
เริ่มคุมเข้มข้นกันตั้งแต่ยี่สิบเก้า
เราก็ต้องทุบท็อตตรงนี้ก่อน
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่
ความชัวร์ แล้วเราก็จะเริ่มทุบตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นเลย
ทั่วทั้งประเทศจะมีพิธีเปิดศูนย์อำนวยการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมนี้
แต่เดี๋ยว เรายังไม่ทุบ
ภาพดูคือบรรยากาศที่ทยอยกันกลับไปแล้วก็อาจจะทำให้วันแรกของช่วงเจ็ดวันอันตราย
ปักไฟไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องไป
ก็อาจจะ
วางน้ำตรงนู้นก่อน
อุบัติเหตุเบาบางลงไปนะครับเพราะว่าคนทยอยเดินทางกลับก็จะมีการแถลงข้อมูลเป็นประจำทุกวันเหมือนกับ
ต้องไปวางน้ำตรงนู้นก่อนใช้น้ำแค่อันเดียวนะ
เพื่อเป็นการย้ำเตือน
โอ้ยแลกแลกแลก
ใช้รถใช้ถนนตระหนักถึงความสูญเสีย
โอ้โอ้วางผิดอีก
รถใช้ถนนอย่าง ได้มีการมุ่งเน้นเรื่องของการอุบัติเหตุ
โอ้ย
ในทุกมิติในเชิงกีฬ ที่ เกิดอุบัติเหตุ
มืดเลย
ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน
โอ้ห้ามตายนะห้ามตายห้ามตายเจ้าห้ามตายเจ้าปื้ม
ที่สุดจะบรรลุเป้าหมายในการสร้างการจราจรที่ปลอดภัยให้คนมีความสุขครับ
น้ำบาเอ้ย
ทีนี้การที่คนจะไปชุมนุมตามสถานที่ต่างๆในการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นะคะในจุดต่างๆหลายๆคนก็แสดงความเป็นห่วงในมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ว่าจะเข้มงวดเพียงพอไหมจะปลอดภัยจริงหรือเปล่านะคะตรงนี้ทางตำรวจนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาท่านออกมายืนยันนะคะว่าตำรวจนั้นจะสามารถดูแลความปลอดภัยประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้โดยเฉพาะจุดที่มีการจัดกิจกรรม
โอเค
งานเคาน์ดาวน์ทั่วประเทศมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบจุด
ทำแบบนี้ปึ๊บ
โดยเฉพาะยี่สิบสอง
มาเลย
จุดในกรุงเทพมหานครจุดใหญ่ๆก็อย่างเอเชียพีคนะคะหรือว่าบริเวณแยกราชประสงค์แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่หลากหลายแต่ท่านบอกว่าขอให้มั่นใจ
มันก็จะตรงกับตรงนี้เป๊ะพอดี ก็ทำแบบนี้ แล้วก็ใช้ดาบตีฆ่ามันได้เลย แล้วก็ไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เนื่องจากว่ามีมาตรการรวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดไฟส่องสว่างรวมไปทั้งการเฝ้าระวังจุดเสี่ยงนะคะตอนนี้เฝ้าระวังบ้านการผ่านมาโดยตลอดด้วยเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนออกมาเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขและถ้าหากพบเห็นเบาะแสหรือว่าสามารถไปเจอรถอะไรที่ดูแล้วน่าสงสัยนะคะก็สามารถแจ้งให้ตำรวจ
มันขึ้นไม่ได้หรอก ตกใจ ลงไป หรือว่าเราต้อง เราลืมทำน้ำอีกนะ ต้องทำน้ำอีกหนึ่งอันเหรอ
รับทราบได้ทุกเวลา
นี่ผมยังไม่ได้ไปถ่ายรูปตรงนี้เลย
ตั้งแต่
โอเคทำน้ำอีกหนึ่งอันก็หนึ่งอันนะ
ไป ยังค่ะ
หลายคน
เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะคอแหบเอ้ยเสียงแหบ
ภาพเซลฟี่สวยๆ พุ่งพุ่งพุ่ง
คอแหบที่ไหนล่ะ
ที่บริเวณสกายวอล์ก
เรายังไม่ค่อยสบายนะ
งานสกายวอล์กเซ็นทรัลเวิลด์
อ่านะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ปีนี้ก็ลุ้นเรื่องเข้ามาเรื่องของการประดับประดาไฟที่สวยงามมากขึ้นนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เลยต้องพูดเบาไว้ก่อน ถ้าพูดดังมันไม่ดี อ๋อเจ็บ
ขณะเดียวกันนะคะเรื่องของการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ
เราก็ไม่กลัว เราก็ได้แล้วครับฟาร์ม
คุณออมสินชีวพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าในปีนี้นะคะคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับบ้านมากขึ้น
ฟาร์มซอมบี้นี่ นี่ แบบนี้ครับ สมบูรณ์แบบแล้ว
จึงให้บขส.เพิ่มเที่ยวพิเศษอีกร้อยละ สิบสองจุดห้า
ทำไมมันต้องมาอยู่แต่งั้นเนี่ย
หรือว่า ห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด เที่ยวจากเที่ยวปกติเนี่ย
ทำแบบนี้ครับไม่เป็นไรครับยังไงมันก็ลงได้
สี่หมื่นเจ็ดพันสามสิบแปดเที่ยวค่ะ
ถ้ามันไม่ลงเดี๋ยวมันก็เผลอโดนลงน้ำลงอีก
โดยน้ำหนักรถถึง ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหกเที่ยวเลยทีเดียว
โอเคคลิปนี้ก็จบแล้ว
นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดรถไฟฟ้านะคะหรือว่ารถแรปิดให้บริการฟรีในช่วง
เรามาฆ่าให้ดูเลยดีกว่า เผื่อมันจะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบธันวาคม
สุดยอด
ช่วงเวลา สี่โมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่ม
มืดแล้ว
แล้วก็ขากลับวันที่สาม
ไม่อยากให้ซอมบี้เข้า
และสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เราก็ต้องนอนก่อน
ช่วงเวลาตีห้าถึงแปดโมงเช้านะคะและงดให้บริษัทเดินรถขนส่งสินค้าในช่วง
โอ้วิ่งเข้าตรงบ้านเป๊ะพอดีเลย นอนครับ
ยี่สิบเก้าธันวาคม
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ่ะแล้วก็คราฟดาบได้เลย
หรือว่าในช่วงเจ็ดวันอันตร
โอเค
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะลด
ปึ๊บ
จำนวนเรื่องของ
ไปบุก
ปริมาณรถที่อาจจะไม่ติดขัดนะคะแล้วก็อุบัติเหตุที่ไม่เกิดขึ้นค่ะ
จากการซอมบี้ ดูนะครับเทคนิคการฆ่าของผมผมจะรีบไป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 
ตามพื้นที่ของ
โอเค เอื้อเจ็บ
นะครับก็มีมาตรการ
ให้เราลงทางนี้ครับ มี
ค่ะ
แปะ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  แล้วของก็จะไปตกที่เราตลอดเนี่ยใช่ไหม ปั๊มซอมบี้ได้อย่างง่ายดายครับ ถ้ามันเป็นในคอมนะ แบบปั๊มปั๊มแบบให้มันตายแล้วของมาในกล่องเราแบบสบายนี่เราต้องฆ่าเอง ต้องฆ่าเอง เรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีไม่อะ ขอตีไอตัวนี้กัน ดื้อเหรอ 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 ไอตัวนี้ด้วย ดื้อเหรอ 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 โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อาจจะน้อยหน่อย คลิปหน้ายาวแน่นอน